สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ BAN ไม่กี่บาทครับ
ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ
ครับในวันหยุดพักผ่อนของใครต่อหลายคนรวมทั้งพวกเราด้วยครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
เพชรบุรีค่ะ
ครับเราจะพาเพื่อนๆเข้าวัดลานบุญลานธรรมกันอีกแล้วครับ
ค่ะ
วัดที่เราจะไปตรงวันนี้คือวัดอะไรเอ่ยวัด
วัดห้วยหลวง
ครับ อยู่ที่อำเภอ
อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะคะ
เป็นวัดนี้ มีพระอุโบสถที่ ล้างนะไม่ได้ทำกิจของสงฆ์แล้วแต่ว่ามีความคลาสสิกมีความงดงามมากๆเพื่อนพี่น้อง
ค่ะเราจะพาไปชมกัน
เราก็ ใช่ครับก็อยากจะเก็บไว้ความงดงาม เหล่านี้เก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ไปกันเลยนะ
ไปกันค่ะ
ไปครับ ครับพี่น้องครับ ตรงที่เห็นกันอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเป็นบริเวณทางที่เรา
เข้ามา
ครับ คือนี่คือบริเวณของวัด
วัด ห้วยหลวง
ห้วยหลวง
อยู่ในอำเภอเขาย้อย นะคะ
เป็นลานจอดรถของทางวัดเนาะ
ใช่ค่ะ
วัด ในท้องถิ่นเป็นวัด เล็กๆเงียบๆที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักกันนะครับเพื่อนพี่น้องครับเป็นวัด
ค่ะ ค่ะ
อีกวัดหนึ่งที่พวกเราอยากจะแนะนำให้
แนะนำ
เพื่อนๆพี่น้องได้ชมความงดงามศิลปะการก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
พระอุโบสถเก่าแก่ที่มีอายุเป็นร้อยปีนะครับเพื่อนพี่น้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ ไม่ได้ใช้งานใน กิจของสงฆ์แล้วแต่ว่าวัดยังเก็บรักษาไว้ยังไม่
ใช่ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน
ครับ
ได้มา ชม
ครับ
นะคะ
ครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณของลานวัดนะก็
ใช่ค่ะ
เงียบสงบครับเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ก็อยากจะแนะนำเพื่อนพี่น้อง มีโอกาสเนาะ ก็มาไหว้มาชมความงดงามพระอุโบสถ เก่าแก่นะครับ
หลังเก่าค่ะ
ครับหลังเก่าแห่งนี้กันงดงามสวยงามมากๆเพื่อนพี่น้องคลาสสิกมากเลยนะผมเห็นแล้วโอ้โห ชื่นชอบ
เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ
แล้วก็ ครับชื่นชม ก็ยังขาดการบูรณะนะ
ใช่
ก็วันนี้วันหนึ่งแหละครับพวกเราก็อยากจะเก็บภาพแห่งความงดงามความสวยงามความคลาสสิกของพระอุโบสถหลังเก่าที่ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านไม่ได้
ทำกิจของสงฆ์แล้ว
ใช้ปฏิบัติกิจของสงฆ์เนื่องจากว่าพระอุโบสถหลังใหม่ได้ก่อสร้างเรียบร้อยนะ
ค่ะ
พร้อมที่จะเอา ไปปฏิบัติกิจของสงฆ์ทางด้านพระอุโบสถหลังใหม่หลังนู้นนะครับเพื่อนพี่น้องครับ
ด้านหน้านะคะ
ตรงนี้นะฮะด้านหน้านี้ก็เหลืองอลามนี่ก็ โอ้โหดอก
ทองอุไร
ทองอุไรครับเพื่อนพี่น้องกำลังออกดอก
กำลังออกดอกสวยเลยนะคะเพื่อนๆ
สวยงามเลยนะครับเพื่อนพี่น้องครับนี่ฮะ ก็ทางวัดได้ปลูกไปนะ
ค่ะ
นี่ฮะรอบ
รอบๆบริเวณ
ๆครับเราจะพาเพื่อน
พระอุโบสถ
ๆเป็นความงดงามความสวยงาม คลาสสิกนะ โบสถ์หลังเก่าแห่งนี้นะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันนะครับ ดูรอยกระเทาะแตกนะ ซึ่งมีอายุอานามเป็นร้อยปีเพื่อนพี่น้องครับอุโบสถหลังนี้ไม่ได้ใช้ ทำกิจของสงฆ์นะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเขาอายุเขาก็ได้เวลาสมควรเลยนะฮะเนี่ยฮะแตกหักพังหมด
ใช่ค่ะ
พี่น้องครับดูความคลาสสิกนะฮะสาธุครับสาธุครับสาธุครับ นี่ฮะ เป็น มีอายุกว่าร้อยกว่าปีเพื่อนพี่น้องพระอุโบสถหลังนี้นะฮะ นี่คือการแตกหักผักพังตามกาลเวลานะครับที่ พระอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นมานะครับ ครับ พระอุโบสถเก่าแก่หลังนี้ผ่านกาลเวลามา โอ้โห นานมากๆนะเพื่อนพี่น้องจนเราจะเห็นว่าฐานชุกชี ในพระอุโบสถหลังนี้นะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธานเนี่ยแตกหักเสียหายนะครับ มากๆจนเห็นก้อนอิฐก้อนหินเลยนะครับเพื่อนพี่น้องครับนี่นะฮะพระพุทธรูปตรง ด้านในพระอุโบสถนี้เป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยครับสององค์ข้างหน้านี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเหมือนกันนะครับส่วนด้านในสุดจะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิครับซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถเก่าแก่หลังนี้นะครับ ด้านฐานเนี่ยเห็นเพื่อนๆจะเห็นว่ามีความชำรุดเสียหายมากๆนะครับแตกปูนแตกออกไปหมดเลยจนเห็น ก้อนอิฐนะครับซึ่งเป็น
นมัสการค่ะหลวงตา
บนฐานทุกชีแห่งนี้นะครับชัดเจนมากๆเพื่อนพี่น้องครับเป็นพระพุทธรูปที่ผมว่ามีความงดงามนะครับ
นมัสการค่ะหลวงตา
แก่ครับ
โอ้โหน่า
สาธุครับ
ศรัทธาเลื่อมใสนะครับพี่น้องครับนี่คือภายในพระอุโบสถ เก่าแก่หลังนี้นะครับซึ่งผ่านกาลเวลามานาน จนเห็นความ แตกหักเสียหายนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับก้อนอิฐก้อนดินบนฐานชุกชีแห่งนี้ได้ชัดเจนนะครับตรงนี้ก็คือ พัทธสีมานะครับซึ่งเป็นพัทธสีมาที่ ถอนมาจากด้านนอกนะครับทางวัดได้เก็บมาเก็บไว้ข้างด้านในตรงนี้นะครับเป็น เสมาสลักจากหินแกรนิตนะครับเพื่อนพี่น้องครับ ก็ทางวัดก็ได้นำมาเก็บไว้ ในพระอุโบสถหลังนี้นะครับ พระอุโบสถหลังนี้นะครับไม่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนี่ก็ด้านหลังพระประธานก็จะไม่เห็นลวดลายหรือว่าภาพวิจิตรต่างๆนะครับ จะเห็นอยู่ด้านนี่ครับจะเห็นว่ารอย ปูนกระเทาะ แตกออกจนเราเห็นก้อนอิฐนะฮะก่อเรียง เป็นขั้นเป็นชั้นเป็นแนวเป็นแถวเป็น ชั้นๆที่กระเทาะแตกออกจาก พื้นผนังของพระอุโบสถได้ชัดเจนมากๆนะครับ ด้านฝ้าเพดานของพระอุโบสถหลังนี้นะครับเป็นไม้ ทาด้วย ผมว่าน่าจะเป็นสีดำนะเพื่อนพี่น้องประดับด้วยดวงดาราหรือว่าดาว ฝ้าเพดานนะเพื่อนพี่น้องเห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับมีความงดงามเป็นลวดลายไทยนะครับที่มีความ งามนะครับอีกมิติหนึ่งนะผมว่านะครับด้านบนนี้นะครับนี่นะฮะท่านอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับคือ ผนัง ฝ้าเพดานผนังนะครับมีคานไม้อยู่ 3-4 คานนะครับซึ่งเป็นไม้ที่เก่าแก่นะครับผ่านกาลเวลามาโอ้โหนานมากๆจะเห็นรอย ปลวกนะครับปลวกมอด แทะ แกะ กิน ไม้คานนี่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เห็นความเสียหายได้เด่นชัดมากๆนะเพื่อนพี่น้องครับเนี่ยฮะร่วงหล่นลงมานะครับจากการกินการแทะของพวกปลวกต่างๆนะครับที่อาศัยอยู่ในพระอุโบสถหลังนี้นะครับจึง ก็ผ่าน ทำให้ เห็นว่าเกิดความเสียหายจนไม่เห็นเป็นจะไม่เหลือรูปทรงของคานไม้บนพระอุโบสถหลังนี้นะครับมีความโอ้โหละเอียดงดงามอ่อนช้อยสวยมากๆนะเพื่อนพี่น้องเป็น งานวิจิตร บรรจงงานแต่งงานสร้างของช่างครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเก่าที่ ยุคนั้นนะฮะที่สร้างพระอุโบสถหลังนี้ขึ้นมาไว้แล้วก็ประดับด้วยลวดลายให้เกิดความงดงามความ สวยนะครับในพระอุโบสถหลังนี้นะฮะ
นมัสการค่ะหลวงตา
ก็เป็นอะไรที่ ก็น่าเสียดายนะครับ ความเก่าแก่ที่ยังหลงเหลือให้พวกเราลูกหลานได้เห็นกันนะครับ นี่เป็นประตูที่ทางเข้าของพระอุโบสถ เป็นบานประตูทางเข้าพระอุโบสถนะฮะที่ ชำรุดเสียหายแล้วใช้การไม่ได้นะทางวัดก็ได้เก็บไว้ให้ พวกเราได้เห็นกันในวันนี้นะครับ นี่ครับเป็นทางเข้าพระอุโบสถเป็นประตูไม้ทั้งแผ่นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอิฐนะครับที่ปูนที่ฉาบไว้พระอุโบสถเนี่ยแตก ชำรุดเสียหายจนเห็นก้อนอิฐ ก้อนดินกันเลยนะครับ เป็น ทางซุ้มประตู ที่ทางเข้าด้านหน้าของพระอุโบสถเพื่อนพี่น้องครับ ตรงด้านนี้จะเป็นทาง เข้า ไปในพระอุโบสถนะครับ เป็นด้านหน้าของพระอุโบสถ จะมีเสา ให้หลงเหลืออยู่นะครับ เป็นร่องรอยของ เสานะฮะ เสาตั้งอยู่นะครับ น่าจะมีตรงนี้น่าจะมีหลังคาปีกนกนะฮะยื่นออกมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะแต่ว่าถึงวันนี้แล้วก็ชำรุดเสียหายลงไปนะครับ จนไม่เห็นเขาโครงร่องรอยของ หลังคาปีกนกที่ยื่นออกมาเลยนะครับ เพื่อนพี่น้องก็เป็นอะไรที่มันคลาสสิกนะครับ มีความ สุขนะฮะที่ได้เห็น สิ่งความเจริญงดงามวัฒนธรรมวิถีของผู้คน ละแวกนี้เมื่อสมัยอดีตนะครับ ตรงหน้านี้จะเป็นหน้าบันของพระอุโบสถหลังเก่าหลังนี้นะครับ มีลวดลาย ปูนปั้นเป็นผมว่าเป็นดอกไม้นะครับลายดอกไม้ มีถ้วยมีเครื่องชามต่างๆที่ประดับไว้บนหน้าบันพระอุโบสถเก่าหลังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปคล้ายกับว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวของวิถีวัฒนธรรมอันงดงามของผู้คนในสมัยนั้นนะครับ จะเห็นรูปคนขี่ม้านะครับ ด้านล่างฐานด้านล่างของหน้าบันเนี่ยครับมีคนขี่ม้ามีลูกควาย แล้วก็มีรูปต่างๆที่เห็นเนี่ยนะจะไม่ค่อยเด่นชัดเพราะว่ามีคราบตะไคร่น้ำเกาะดินไปหมดเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเล่าถึงเรื่องราวความงดงามในผ่านงานด้าน จิตรกรรมผ่านปูนปั้นออกมาให้ไว้บนหน้าบันแห่งนี้นะครับเป็น หน้าบันที่ไม่มีช่อฟ้าไม่มีใบระกาหางหงส์นะครับ ซึ่งเกิด สร้างขึ้นได้มานานจนเกิดความชำรุดเสียหายหลุดตกออกมาจนไม่เหลืออะไรนะครับ ด้านนี้ก็จะเห็นอย่างที่ท่านเห็นก็ว่าเสาจะมีเสาตั้งอยู่นะครับ ด้านหน้าพระอุโบสถหลังนี้ ส่วนด้านหลังอุโบสถก็จะมีเสาอีกนะครับ ตั้งอยู่ จนเราไม่เห็นเค้าโครงของปีกนกที่ยื่นออกมานะครับ ซึ่งก็คงจะ ชำรุดเสียหาย สลักหักพังกันหมดนะฮะจนเหลือแต่เสาแล้วก็เห็น ก้อนอิฐก้อนดินที่ ผ่านกาลเวลาที่ปูนเนี่ยแตกออกนะครับ เห็นเป็นชั้นเป็น ช่องเลยนะครับ เพื่อนพี่น้องครับนี่แหละครับคือความงดงามความคลาสสิกของ งานปั้นของ งานศิลป์ของครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนที่ ได้ก่อสร้างไว้ผ่านกาลเวลาเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวที่มีความงดงาม มีความสวยงามนะครับ ให้เราได้ ชื่นชม ในยุคของพวกเรานี่แหละครับ เพื่อนพี่น้องครับ นี่คือ พระอุโบสถที่เก่าแก่นะครับ พี่น้องจะได้เห็นคราบของตะไคร่น้ำนะครับเกาะ ใน ผนังพระอุโบสถเก่าแก่หลังนี้ชัดมากๆนะครับ ผ่านปีผ่านเดือน ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทั้งสายลมแสงแดดนะครับ ปีแล้วปีเล่า เดือนผ่านปีผ่านนะครับ จนพระอุโบสถนี้ชำรุดทรุดโทรมลงไปตาม กาลเวลานะครับ ฐานล่างก็จะเห็น ก้อนอิฐก้อนดิน ที่ สร้างขึ้นในสมัย ก่อนนะครับ เป็นก้อนอิฐ ที่ก้อนใหญ่มากๆนะครับ ก้อนอิฐสีแดงๆเนี่ยนะเพื่อนพี่น้อง โอ้โหสลับ กันไปนะครับ เป็นภาพที่ สวยงามจริงๆนะครับ คลาสสิกมากๆ พระอุโบสถหลังนี้ก็มีโอกาสก็อยากจะแนะนำนะครับ
ความคลาสสิก ด้านข้างของพระอุโบสถ ตรงด้านนี้ที่เห็นก็คือ กำแพงแก้วนะครับที่ ก็น่าจะแตกหักไปหมดแล้วครับเพื่อนพี่น้องครับก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้เพื่อนพี่น้องครับนี่นะครับรอยกำแพงแก้วเป็นฐาน ก้อนอิฐอยู่นะก็จะเห็นนะครับเพื่อนพี่น้องเป็นแนวเลย อิฐที่แตกนะครับเนี่ยก็ เป็นไปตามกาลเวลาอายุครับเพื่อนพี่น้องครับ เขา อายุเขาก็น่าจะได้100 กว่าปีประมาณนี้แหละฮะทางวัดก็ยัง จน เราเห็นว่าไม่มีรอยของเขตกำแพงแก้วกันแล้วนะครับเพื่อนพี่น้องเนี่ย นี่นะครับเพื่อนพี่น้องจะเห็นนะฮะรอยตรง นี่ กำแพงแก้วตรงนั้นเลยนะครับ โค้งไปโน่นดิ่งโน่นนะเป็นเขตของสงฆ์นะครับในการทำกิจนะครับล้อมรอบขอบชิด
ก็ เห็นแล้ว มีความรู้สึก ก็เสียดายนะครับเพื่อนพี่น้องครับอุโบสถหลังเก่า หลังนี้ของวัดห้วยหลวงเนี่ย ชำรุดทรุดโทรมเสียหายลงมากๆนะครับ ดูหลังคาจะเป็นหลังคา ชั้นเดียวนะครับมีปีกนก ยื่นออกมาเล็กน้อยทั้งสองด้านเลยนะเพื่อนพี่น้องทั้งฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้นะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเราจะเห็นว่ามีเสา สองเสาที่เห็นนี่นะครับฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับเป็นเสาแตกหักไปหมดแล้วจนไม่เหลือร่องรอยให้เราเห็นเลยภาพสภาพของหลังคาฮะเพื่อนพี่น้องครับก็เห็นแต่เสานะครับ
ตรง ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับก็คือเขตกำแพงแก้วเนาะที่ หักโค่นลงนะครับ
เหลือแต่ซาก
ครับใช่
ที่เรา ให้เราดู
ใช่ครับ
ตามวันเวลา ทรุดโทรม หักลง
ครับ นี่นะฮะ โอ้โหผมพูดไม่ออกเลยเห็นความ ความแบบคลาสสิกอ่ะเพื่อนพี่น้องครับของพระอุโบสถหลังเก่าหลังนี้ ให้ความ มันมีเรื่องราวเรื่องเล่านะบ่งบอกวิถีวัฒนธรรมของผู้คนท้องถิ่นที่นี่นะครับสมัยก่อนนะครับก็
สมัยก่อนใช่ค่ะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยกำแพงแก้วนะครับในเขตกำแพงแก้วที่หัก พังก็ยังเหลือฐานให้เราเห็นอยู่นะครับเห็นก้อน อิฐนะฮะอิฐ ที่ ก่อเรียงเป็นฐานเขตเป็นแนวไปนะครับส่วน พัทธสีมาก็ถูกถอนออกแล้วนะครับเพื่อมา ตอนนี้ก็มาใช้อุโบสถหลังใหม่ตรงด้านหน้าที่เพื่อนพี่น้องเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ มานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระ เจดีย์ ย่อไม้12นะครับซึ่งหักแตกไปหมดแล้วนะครับไม่เหลือ
ค่ะ
ความเป็น สมบูรณ์แบบให้เห็นนะแต่ก็ยังหลงเหลือ
ค่ะ เหลือแต่เค้าโครง
ครับเค้าโครงให้เห็นว่า ตรงนี้คือ พระเจดีย์
พระเจดีย์
ครับ ย่อมุมไม้12นะครับ นี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวผมสังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่งตรงนี้นะเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูคนสมัยก่อน เขาทำกันยังไง ตรงนี้ใช้ ไม้นะครับเพื่อนพี่น้องครับไม้เป็นคานเหล็กด้านในที่เทปูนเป็นเสาขึ้นมาอย่างเงี้ยคนสมัยก่อนนะท่านจะใช้ผมว่า
ไม้ลวก
ครับทนมาถึงเนี้ย
ไม้ไผ่
ท่านพี่น้องครับดูนะกี่สิบปีนะ
ค่ะ
จนมาถึงรุ่นเราเนี่ยพี่น้อง ให้เราเห็นไม้3-4
66
เล่มตรงด้านในของเสาโครงหน้าพระอุโบสถหลังเก่าเนี่ยเพื่อนพี่น้อง
เป็นโครง ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาใช้ไม้แต่สมัยนี้น่าจะเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะคะ
โอ้โห ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับเนี่ยฮะเพื่อนพี่น้องครับ
ค่ะ เป็นไม้ไผ่ไม้ลวกนี่นะคะ
ใช่ไม้ไผ่ไม้ลวกที่หาได้ตามท้องถิ่นท้องที่นี่แหละนะ
ใช่ค่ะ แต่ก็คงทนมาก
ครับใช่ใช่จนมาถึงพวกเราอะฮะด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนพี่น้องครับเนี่ย โอ้โห เวลาถ้าปูนเขากระเทาะแตกเราก็จะเห็น ไม้ เลยนะเพื่อนพี่น้อง นะครับต้นเลยนะครับ โอ้โหเนี่ย นี่ครับ ปูนลอยปูนกระเทาะเสานี้ก็ด้านหลังคาก็น่าจะ แตกหักพังลงไปหมดแล้วนะครับไม่เหลือให้เราเห็นเป็นรูปหลังคาแต่ว่าจะเห็นโครงสร้างโดยรวมนะครับที่ให้เพื่อนพี่น้องได้เห็นกันพระอุโบสถที่เคยครั้งหนึ่งเคยเป็นทำกิจของสงฆ์แห่งนี้กันนะครับ
ค่ะ
ครับ โอ้โหเพื่อนพี่น้องครับ
หลังจากที่เราพาชมนะคะ
ครับคลาสสิก พระอุโบสถ
พระอุโบสถหลังเก่านะคะ
ครับ สวยจริงๆนะเพื่อนพี่น้องครับ
ค่ะ
หลังนี้ก็ยังไม่ได้รับการบูรณะก็คงจะ
ค่ะ
สลายลง แตกหักผลักพังไปตามกาลเวลานะครับก็
ใช่ค่ะ
เป็นสัจธรรมครับเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สลายลงครับเพื่อนพี่น้องครับ
ดับไปใช่ค่ะ
ก็เราจะทำให้เราเห็นว่าสัจธรรมของชีวิตเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ก็มีความสุขครับที่ได้
ค่ะ
นำภาพสวยๆนะ
ค่ะเก็บภาพสมัยเก่าสมัยก่อนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ
ครับ ครับ ครับเก็บเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ก็คง
เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องBANไม่กี่บาท
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะสำหรับวันนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย